สบายดีพี่น้องปกปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางลาวและก็ต่างประเทศยินดีต้อนรับ เนาะทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่บุญตาพาเลาะพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่บุญตาเนาะได้ออกมาเวียกมากับมาเลาะแถว วัดจอมเพ็ดเนาะพี่น้องเนาะส่วนว่าสิเป็นจังใดแม่นเฮาไปติดตามรับชมนำกันไปพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิเลาะเข้าไปในวัดเนาะทุกคน วัดจอมเพ็ดเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสร้างหยังแต่ว่าเพิ่นกำลังสิสร้างเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าเพิ่นสร้างหยังเนาะ ไปพี่น้องเฮาเข้าไปรับชมทางในบัดนี้เนาะ จะเข้ามาทางในเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีพระองค์ใหญ่ๆเนาะ องค์หนึ่งอยู่ทางในเนาะ นี่ก็คือสิแม่นนะ หอแจกบ่หรือว่าสิเป็นศาลาอิหยังเนาะ บรรยากาศอ้อมๆเนาะทุกคน <coughs> เป็นกำลังสร้างเนาะ ใครอยากมาร่วมสร้างเนาะสาพัฒนา นำกันเนาะเพราะว่าจะอยู่ทั้งลาวและก็ต่างประเทศเนาะ ก็มาร่วมสร้างสานำกันได้เด้อทุกคนเนาะเพราะว่าสร้างวัดเพิ่นกำลังสร้างเนาะ แบบกำลังอิหยังเอิ้นว่า เพิ่นสิสร้างเฮ็ดบ่อนอ่า บ่อนเพิ่นอิหยังว่าเวลาเพิ่นสมโภชพระเนาะมีพระมารวมหรือว่ามีงานบุญเนาะ ไผอยากนอนแม่นเพิ่นได้มาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ ชมบรรยากาศทางในเนาะ มีแม่นคนมา หลิ้นมาเที่ยวเนาะทุกคนมาแล้วก็มาถ่ายรูปเนาะกับพระใหญ่ๆนี่เนาะ พาเบิ่งบรรยากาศเนาะรอบๆวัด ตามเราบ่ผิดเนาะทุกคนน่าจะแม่นจะเฮ็ดอ่าอิหยังว่าเป็นเฮือนเป็นห้องเป็นห้องรอบเลยแบบ พระธาตุอิงหังเนาะตามที่ข้าพเจ้าเคยเห็นมา เพิ่นก็เฮ็ดเป็นห้องเป็นห้องไว้สิแหละยามมีงานสมโภชพระบ่หรือว่างานแบบบุญต่างๆเพิ่นก็แม่น ให้ทุกคนมา เนาะแล้วก็จะได้ครูบาอาจารย์ผู้ใดแบบมาแต่ไกลหรือว่าออกตนญาติโยมเนาะ ที่มางานสมโภชบอกสมโภชพระยามจากพักผ่อนก็แม่นมาพักผ่อนหรือนอนอยู่นี่ได้เนาะ ไปทุกคนเฮาพายางเลาะหอบหอบ เนาะ ทางนี้แม่นโซนทางหนังพระเนาะทุกคนเนาะพระองค์ใหญ่ๆเนาะ ผู้ องค์ใหญ่เลย องค์ใหญ่ขนาด ได้ยินข่าวเนาะเพิ่นเว้าว่าอยู่ทางหลังนี่มีช้างเนาะทุกคนมีช้างมีอ่ามีช้างมีม้าแล้วก็มีนกยูงมีลิงว่าซั่นมีเอ่ออีหยังชะนีบ่คือลิงนี่แหละเนาะแต่ว่าตัวใหญ่ๆตัวดำๆเพิ่นเอิ้นอีสังว่าชะนีไปทุกคนเนาะได้ยินเพิ่นเว้าว่ามีช้างเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งช้างก่อนเนาะทางเขาอยู่ทางในแหละเนาะน่าขอถามแน่จั่วตัวทางไปนั่นไปทางไหนเดทางมันสิเข้าไปคอกสร้างคอกม้า
มาทางทางนี่
ไปทางนี้บ่หอมหอมทางตัวนี้บ่
นี่แหละทางทางคนจีน
โดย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 ขอบใจขอบใจนี่แม่นคอกม้าเพิ่นเนาะโอ้โดยสบายดีโดยคอกม้าเพิ่นนี่
เลย
ม้าจักโตเพิ่นเลี้ยง
หกห้าโต
ห้าโตโอ้เอาบัดคอกนี่เพิ่นคือขังสองตัว
แม่มีลูก
โอ้ตัวนั้นแม่ตัวนี้ลูกตัวดำนี่เป็นลูกบ่
เลย
เอ้ามันอันนั้นบ่เพิ่นบ่เต้นขวมเอาบ่นี่
บ่
เต้นบ่ได้บ่
บ่ได้
ฮะ
ได้แต่ทางลูก
โอ้แต่เพิ่นบ่ออกติมันอยู่ในนี่แหละแม่นบ่ขังไว้โอ้เตะกันเองโอ้ตัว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 มีเสื่องกันอีกเนาะอ๋ออยู่นี่สองตัวเนาะอ๋อเฮ็ดหยังไอ้จั่วโอ้เอาอันนั้นบ่เอาเฟืองให้หมากินบ่หญ้าโอ้เป็นหญ้าแห้งบ่นี่นะเพิ่นซื้อมาบ่หรือว่าจั่งใดโอ้โอ้มีชื่ออีกบ่นี่คอบเบอร์โอ้ตัวใหญ่เนาะขี่เป็นเบิดทุกตัวอยู่บ่นี่ตัวตัวขาวเนี่ยบ่ยังตัวขาวนี่ยังขี่บ่เป็นตัวตัวแดงใหญ่ๆนี่ขี่เป็นแล้วแม่นบ่โอ้กล้าขี่อยู่บ่ใหญ่แท้นี่เนาะตัวนี้ขี่ยังบ่ทันเป็นเนาะโอ้ยทางหนังใช่ก็ยังย้าน <laughs> นะตัวว่าใหญ่ว่าใหญ่เลยหลังจากเที่ยวชมเนาะทุกคนคอกหมาเฮามาเบิ่งคอกช้างบัดนี้ มัดละสิบพันโอ้ยสบายดีแม่อันน่ะสร้างอะไรอันนั้นวะอันละสิบพันวะ
โดย
อันน่ะบัตรบัตรเฮาเฮาเอาให้เอาให้จังได๋นี่นะ
โยนให้
ฮะ
โยนให้
โยนให้
โดย เอาเข้าใกล้บ่ได้
โอ้มีแต่โยนเฮา
โยนแนวนี้ อันเฮาเฮาเข้าไปสวนมันบ่ถึงเฮาดอกมันโยนปั๊บโยนปั๊บจังซี้
โอ้เพิ่นก็กินเองเพิ่นบัดนี้
โดย
โอ้โดยโดยเฮาอันน่ะเฮาเฮาสิอันนั้นนะกระตาหนึ่งกระตาละสิบพันบ่
โดย
โดยโดยเฮาสิซื้อกระตาหนึ่งเดี๋ยวแม่โยนให้ได้บ่
ได้
โดยโดยซื้ออันนี้มันบ่ฮะเป็นเป็นกระตาเนาะขายเป็นกระตาเนาะ
โดย โดย
กระตาละสิบพันเนาะ
โดย
ปอนปอนลงนี่บ่
ปอสิตุล่ะ
โดยสิบพันเนาะทุกคนสิบพันกีบหนึ่งหมื่นกีบเนาะ
นี่มันนี่ก็
โอ
เฮ็ด้
ตาละหนึ่งหมื่นกีบ
กินทานให้เพิ่นนี่แล
โดยโด้ยโดย
วเอาบุญลูกเอ้ย
มาเที่ยวเนาะใครมาดิดมาเที่ยวเนาะ
โดยเพิ่น
มาดิดมาเที่ยว
พวกมามาเที่ยว
โอ้บัตรอันนั้นเด้ใช่ไหมบัตรตัวขั้นขั้นเป็นกล้วยเด้เป็นกล้วยมันขายเป็นวีบ่
กล้วยก็มีละสิ
โอ้กล้วยกับวีละสิบเอาเอาอ้อยหั่นแหละแม่เพราะว่าเอาอ้อยแล้วเนาะเนาะใครบ่อยากเอาอ้อยก็เอากล้วยเนาะทุกคนเนาะเพิ่นซื้อกล้วยมาไว้บูชาวีละสิบพันเนาะไปอันนั้นบ่ไปให้สร้างเนาะพ่อใหญ่ซื้อแล้วกระตาหนึ่งเนาะไปให้สร้างโอ้โหมีแต่โซ่แล้วผูกเพิ่นจึงอยู่เนาะแม่เนาะ
โดย
โอ้โอ้แบบว่าเฮาอยากยืนอยากป้อนให้นะเพิ่นเนาะเพิ่นยังบ่ให้เขาใกล้เนาะ
บ่ให้เข้าใกล้มันร้อนนี่ค่ะ
ฮะ
มันร้อน
อากาศร้อนบ่
โดย
อือยำกินกวบกวบมันสารแสงเนาะอือผูกตีนเพิ่นไว้เนาะ
เอาไปเรื่อยไหนของอันนั้นน่ะผู้ผู้ขายานคือกับ
<laughs> แม่นแล้วเนาะเพิ่นสิกล้าเข้าใกล้เนาะตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> อืม
ย้านเจ้าหายหั้นแหละเนาะ
อืมอืม
มันก็บ่เคยหายดอกมันร้อนเดี๋ยวเราก็บ่กล้าสามารถที่ว่าเสี่ยงหั้นนะ
โอ้อากาศมันร้อนเลยแบบว่าเฮาบ่กล้าเข้าใกล้เพิ่น
โดย โดย
โอ
บางหั้นเขาก็เข้าอยู่ได้บางหั้น
้ โอ้ช่วงอากาศเย็นแม่นบ่เฮามาเลยแบบว่าบ่แบบว่าเพิ่นยังฝึกบ่ได้เนาะแบบว่ามาแล้วก็จับยืนให้นะเนาะ
โดย
โอ
บัดนี้
้ ของสร้างทุกคน
เพิ่นฮ้อนเกินกำหนดหลายเฮาคนเฮาก็ยังหงุดหงิดนะย้านเพิ่นฮ้ายแนวนั้นเฮาบ่อยากเสี่ยง
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
ก็เลย อันควรเพิ่นนั่นว่าให้ให้เขาโยนให้เด้อแม่อย่าให้เข้าใกล้
โอ้เพิ่นว่าบ่อันนั้นเนาะควรเพิ่นว่าบ่ให้เข้าใกล้
ส่ำถึง โดย
มีแต่มาแล้วก็โยนให้
โยนให้ขอโทษนำเพิ่นเพิ่นว่า
โอ้ โดยโดยก็แม่นแหล้วเนาะ
ย้านนั่น ผิดพลาดนั่นแหละลูกหาเอาบุญมันสิได้บาปจ้ะ
เออแม่นแล้ว แม่นแม่นแม่นเนาะสำหรับไผมาดิมาเที่ยวมาหยังเนาะ
อันเนี้ยเงินทองมาจากแม่ก็
มาทำบุญหลังจากมาทำบุญแล้วก็มาบูชาอ้อยบูชากล้วยให้สร้างเนาะ
กลัว เอ่อ คนไทยมาหันกะแฮงย้านเฮ็ดเขาแล้วมันสิเสียเปรียบเปรียบหน้าคันเฮ็ดอันตรายไปทั่ว
แม่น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 
บ่เคยเป็นหยังมานี่ก็สองปีปลายอยากเข้าสามปีแล้ว
เลยเนาะทุกคน ตอน โอ้ข้าเพิ่นมาอยู่นี่นะ
โดย
โดยโดยโดย
ก็บ่เคยเป็นหยังดอกแต่ว่าหาป้องกันไว้
เออเฮาก็ป้องกันไว้แล้วเผื่อไว้เนาะ
เอ้ย เพิ่นว่า ห้ามเข้าใกล้เออเข้าใกล้โตมันห้ามอีหลีเข้าใกล้งวงมันเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
เฮาบ่เป็นเจ้าของเลี้ยงเด้
แม่นแม่น
ของหมู่นี้นี่มันถูกกินได้ลูก
โอ้
มันกินนั่นน่ะน่ะ
กินควันผู้เพิ่นเลี้ยงผู้เพิ่นเบิ่ง
กินควรผู้เพิ่นเลี้ยงหั้นเพิ่นก็สัมผัสได้ว่าซั่นซะ
โดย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 
เพิ่นก็
อยู่กลางนี่บ่โอ้ <laughs> อย่าไปย่างทางไหน โอ้ ได้บ่ลูก ขามเด้อเด้อขาม ขามลูกละเออจบ เอาบ่หันขามเอ้า ขามไป
ให้เพิ่นข้ามเองเพิ่น <laughs>
แม่เฒ่าใหญ่ได้หั่น
นี่ได้ โอ้น้องทุกคน ช่วงแลงๆเพิ่นพาสร้างอย่างหล่อเนาะ
เดี๋ยวไปย่างผู้ใดไปค่ายเกียรติได้หอดประตูโค้งแล้วผู้ใด
โอ้ ก็ถือว่าดีเด้เนาะเพิ่นอันนั้นเนาะ อ่า มีลิงลิงลิงจักโตหาไอ้จั่ว ฮะ ลิงเนาะ ก็เข้าไปใกล้เพิ่น ตัวนั้นก็ จักจักโตก็ ตัวนั้นเนาะนั่งอยู่ต้นไม้ผมง่อยง่อยตัวนี้ก็ ลิงเนาะทุกคน ทางนั้นก็เป็น ยังเฮือนสร้างเนาะ เป็นเฮือนสร้างแล้วก็มีลิงมี นกเนาะนกพิราบนะ หลังจากเฮาเบิ่งช้างเบิ่งลิงเนาะทุกคนเฮามาเบิ่งนกบัดนี้เนาะ นกแก้วบ่นกหยังวะเนาะ เป็นนก แล้วก็มีนกยูงนำเนาะทุกคน นกยูงเนาะทุกคน แม่นกยูงเนาะ เป็นสัตว์ชนีเนาะทุกคน โอ้ลืมบูชาเอากล้วยเนาะมาให้เพิ่น มีสัตว์ชนีนำ บ่อนเพิ่นอยู่เนาะ สำหรับสคริปต์นี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำทุกคนเนาะสำหรับสคริปต์นี้สบายดี